สวัสดีครับพบกันแล้วแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่นะครับตอนเช้าเช้าวันนี้นะครับ วันนี้ฝนตกทั้งคืนนะครับเมื่อวันเมื่อคืนนะครับฝนตกหนักมากๆเลยนะครับพื้นที่ก็แฉะมากๆเลยนะครับ วันนี้ช้างแต่ละเชือกก็ออกไปหมดแล้วนะครับ ไปอาบน้ำกันหมดแล้วนะครับเหลือแต่น้องลักกี้ของเรานะครับยังไม่ได้อาบน้ำเนาะ วันนี้เนื้อตัวจะเป็นยังไงนะครับ มาดูได้เลยเนาะตอนนี้นะครับ สภาพเป็นยังไงวันนี้ ดู ดูหนีบยางรถไว้นะครับน้องลักกี้ กลัวพ่อควานเอาไปทิ้งหรือเปล่าเนาะ หนีบไว้เดี๋ยวพาไปอาบน้ำดีกว่านะครับ ออกพาไปถูก้อนหินก่อนนะครับอยู่ข้างล่างนู่นครับนู่น ตอนนี้ก็แก้น้องไปถูก้อนหินก่อน เดินตามมาแล้วครับ พาไปถูก้อนหินครับวันนี้ เพราะว่าฝนตกหนักเนาะนู่นมาแล้วมาแล้วเดินช้าๆลักกี้นะครับ มาแล้ว โอ้พอพลายของเรานู่นนะครับพลายเซโก้นะครับนู่นยังไม่ได้อาบน้ำเลยวันนี้นะครับ เนื้อตัวก็มอมแมมเหมือนกันครับพลายเซโก้เนาะ <laughs> ตัวมอมแมมเหมือนกันครับโยกไปโยกมาใหญ่เลยนะครับลักกี้ก็เดินมานี่แล้วไปหาพลายเซโก้หรือเปล่า เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนดีกว่าเนาะ พื้นที่ก็จะแฉะนิดนึงนะครับก็จะเดินยากลำบากหน่อยเนาะ เดินมาแล้วเดินมาแล้ว มาถูก้อนหินก่อนเร็ว มาแล้วก็ถูก้อนหินก่อนเร็วลักกี้ อ่ะถูก่อนถูก่อนหายคัน นู่นไปไหนแล้วครับนู่น ไม่ยอมถูก้อนหินแล้วไปไหนแล้วจะลงไปไหนนู่นไปหากินหญ้าก่อน อ่ะปล่อยเลยปล่อยเลยนะครับ อ่ะปล่อยกินหญ้าก่อนนะครับตอนนี้ ว่าจะพามาถูต้นไม้นะครับมาถูก้อนหินเนาะไม่ใช่ต้นไม้ถูก้อนหิน ไปนู่นแล้วนู่นบุกไปไหนแล้วนู่น โอ้ยบุกป่าไปแล้ว ลงไปไหนแล้วครับนู่น หาหญ้ากินนะครับหญ้าขึ้นเขียวเต็มไปหมดเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวปล่อยกินหญ้าก่อนนะครับตามสบายเลยวันนี้นะครับ เดี๋ยวให้กินหญ้าอิ่มก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาอาบน้ำดีกว่านะครับน้องยังหิวอยู่เนาะ เอากินก่อนนะครับหญ้าอ่อนเนาะเกิดขึ้นข้าง ข้างที่เราอาบน้ำนี่ครับเป็นแทงน้ำนะครับ นี่ก็วิวสวยๆของเมืองภูเก็ตนะครับมองไปข้างล่างนะครับช่องสวยงามมากเลยเนาะ จะลงไปไหนแล้วนู่นครับ ดูดูหาอะไรหา ยางรถหรือเปล่าลักกี้ ไปนู่นแล้วนู่น ให้มาถูก้อนหินไปหากินหญ้าเฉยเลยเนาะ จะเสร็จไหมเนาะวันนี้ <laughs> ขอกินก่อนบอกว่าขอกินก่อนนะครับยางรถก็ไม่ห่างไกลด้วยนะครับ จะลงไปข้างล่างหรือเปล่านู่นลงไปไม่ได้นะครับอยู่ข้างล่างนู่น ลึกอีก ยืนกินหญ้าแล้วครับนู่น ไม่ยอมมาแล้วนะครับวันนี้นะครับ กินหญ้าไม่ยอมมาอาบน้ำแล้ววันนี้ลักกี้ หญ้าก็เขียวด้วยเนาะ อร่อยใหญ่เลย เอาปล่อยให้กินก่อนเดี๋ยวค่อยอาบก็ได้ เอาถูก้อนหินก่อนเร็ว ถูก่อนถูก่อน ขัดขี้ใครหน่อยวันนี้ <laughs> ตัวแดงเลยนะครับ ยังไม่ได้โดนน้ำนะครับยังไม่ได้โดนน้ำ ก็ไปกินยาก่อนเนาะลักกี้ เดี๋ยวจะอาบน้ำให้แล้ว ถูก่อนเร็ว ตัวแดงเลยวันนี้ครับต้องใช้ก้อนหินถูแทนเลยนะครับวันนี้เนาะ ต้องสาดน้ำให้เขาก่อนนะครับ สาดน้ำให้ทั่วตัวก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยถูถูเลย จะยอมถูหรือเปล่าวันนี้จะถูไหมวันนี้นี่ โอ้ยถู ถูเลยถูถู ถูก่อนเร็ว ถู เอาถูก่อนเร็ว ถูถูถู ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ร้อยถูแหละร้อย ถูอ่ะ ยังไม่เสร็จลักกี้จะไปแล้วไม่ยอมถูเลยวันนี้ เอาถูก่อนถูก่อน เออถูถูถู เอาถูหน่อยเลยถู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  ถูก่อนถูก่อน ถู ถูไหม เฮียไหมถูไอ้ไอ้ ดูดู ดู ดูเล่นแล้ว ร้อยถูเลย ไอ้ร้อยถู ถูเลย เสร็จหรือยังลักกี้ไม่ยอมถูเลยวันนี้ ลักกี้ไม่ยอมถูเลยเดี๋ยวพอควานต้องเหนื่อยอีกแล้ว สาดน้ำให้ตัวตัวนะครับใครๆก็ออกหมดแล้วนะครับ วันนี้สงสัยจะไปหาน้องอันดาอีกแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เนาะ ไปเลยนะครับ แต่ยังไม่ได้ถูหลังให้เลยนะครับยังแดงอยู่ด้วยเนาะ ไปแล้วครับตอนนี้ก็จะเดินไปแล้วจะกลับแล้วนะครับไปหาของกินอีกก่อนนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับขอบคุณมากครับผม ไปแล้วนู่น